ASUNGHA-Review คำถามประกัน ค่าเงินเปลี่ยนไปแก่ไปเงินบำนาญ 8,050 บาทนะครับ ซื้ออะไรไม่ได้ 30 ปีของแพงขึ้นเดี๋ยวเรา มาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้คอมเมนต์มาจากตัวคลิปวิดีโอฐานประกันสังคมใหม่นะครับส่ง 25 ปีได้บำนาญ 8,050 บาทต่อเดือน ไม่ต้องทำงานจนแก่จนตายแล้วนะครับ คนนี้ก็เลยแย้งขึ้นมาว่า ค่าเงินก็เปลี่ยนนะครับแก่ไปเงิน 8,050 บาทของคุณที่ว่าก็ซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับเช่นสินค้าราคา 10 บาทอีก 20-30 ปีซื้อได้ไหม10 บาทโปรดไต่ตองหน่อยนะแล้วค่อยอธิบายแบบนี้อย่าใช้คำว่าไม่ต้องทำงานจนตายแล้วนะครับสำหรับบำนาญก็พูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่า 8,050 บาทนะถ้าในมุมมองผมเนี่ย เองเนี่ยไม่พอจริงๆนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยค่าเงินเฟ้ออะไรมากมายเนี่ยยังไงไม่พอนะสำหรับผมนะครับเงินตัวนี้ในการดำรงชีพในแต่ละเดือนในตอนแก่ชราเนี่ยนะครับ 8,050 บาทไม่พอนะครับของผมน่าจะอย่างต่ำๆก็ 15,000 บวกๆอะไรแบบเนี้ยนะครับถึงจะเพียงพอในการดูแลในการกินในการใช้ในการจ่ายค่าน้ำมันอะไรเงี้ยเวลาออกไปข้างนอกนะครับก็พูดแบบตรงไปตรงมาไม่พอจริงนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าประกันสังคมเนี่ยนะมันยึดตามฐานนะครับจะให้ประกันสังคมนะครับเขาเพิ่มเงินบำนาญให้คุณมากขึ้นกว่าเดิมโดยที่ไม่เก็บคุณเพิ่มเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะต้องบอกก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ตัวประกันสังคม จะมีผลของการขาดดุลนะครับมากยิ่งขึ้นนะณปัจจุบันเนี่ยประกันสังคมกำลังนำไปสู่การขาดดุลในอนาคตอีก30 ปีถ้าไม่มีการทำอะไรถ้าไม่มีการจัดสรรการลงทุนที่เหมาะสมไม่มีการ จัดสรรอะไรที่เหมาะสมนะครับมันจะไปสู่การขาดดุลและเริ่มขาดทุนนะครับเงินจะล่อยหลอลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและสุดท้ายก็จะเจ๊ง อันนี้คือแฟกต์คือความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นได้นะแต่ยังไม่เกิดขึ้นนะอีกนานนะครับมันเป็นการคำนวณของนักคณิตศาสตร์ที่มองเอาไว้นะครับเพราะว่าคนเข้ามาใหม่เนี่ยมีน้อยลงแล้วก็คนแก่ชราที่ได้รับบำนาญนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ทำอะไรเลยเพราะนั้นมันจึงมีมาตรการต่างๆที่เริ่ม เข้ามาทำทั้งมาตรการของการนำกองทุนเราไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในต่างประเทศเพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับนะส่วนการจ่ายบำนาญประกันสังคมที่คาดหวังว่าเขาจะให้มากขึ้นโดยที่ไม่เก็บเพิ่มเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับมากขึ้นมันก็ต้องเก็บเพิ่มเติมนะครับอยู่ดีนั่นแหละนะครับผมจึงไม่อยากให้เอาประกันสังคมเป็นหลักนะครับไม่อยากให้เอาประกันสังคมหรือบำนาญประกันสังคมเนี่ยเป็นหลักที่ว่าเราต้องพึ่งพิงในยามแก่ชราอย่างเดียว นะครับอย่างเดียวเอาเป็นส่วนเสริมได้แต่ไม่ควรเป็นหลัก ส่วนหลักๆของเรานะครับเราทุกคนควรจะเก็บหอมรอมริบเตรียมเอาไว้ยามแก่ชราเองนะครับเก็บเงินตอนที่เราทำงานเนี่ยแหละ เก็บเงินสะสมไว้เรื่อยๆนะครับแล้วตอนแก่เราก็ใช้เงินก้อนนั้นมีประกันสังคมช่วยเสริมมานะครับถ้าเราเก็บไว้เองประกันสังคมช่วยเสริมนะครับมันก็ทำให้เงินเก็บหลักของเราอะล่อยหลอน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเพราะนั้นเราอยากให้โฟกัสที่ตัวเราเนี่ยแหละเก็บเงินเองมากกว่าจะไปหวังว่าประกันสังคมเองจะเป็นตัวที่จะ พึ่งพิงยามแก่ชราชนิดที่ไม่ต้องใช้แหล่งเงินอื่นแบบนั้นน่ะมันเป็นไปได้ยากนะครับมันเป็นไปได้ยากนอกจากเรามองว่าไอ้ 8,050 บาทนะครับสำหรับบางคนอาจจะพอคือมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ละคนวิถีชีวิตนะครับ การอยู่กินอาศัยไม่เหมือนกันพื้นเพพื้นฐานนะครับหรือแหล่งที่อยู่ไม่เหมือนกันบางคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมีผักปลูกมีผลไม้มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำกับข้าวเองแบบเนี้ยมันก็จะประหยัดขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ใน พื้นที่ที่ค่าครองชีพอาจจะไม่ได้สูงเท่ากรุงเทพ นะครับราคาอะไรมันก็ไม่ได้สูงเท่าไม่สูงเวอร์นะครับเขาก็อาจจะอยู่ได้ใน 8,050 บาทแต่สำหรับบางคนก็อยู่ไม่ได้อย่างผม บอกเลยว่ามันอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็ ไม่หวังพึ่งประกันสังคมซะทีเดียวนะ เราก็เอาตัวเราเป็นหลักประกันสังคมเสริมมาให้มองในแง่นี้ดีกว่านะครับมันก็จะช่วยไอ้นี่ได้นะเราจะไปหวังว่าประกันสังคมต้องบำนาญเยอะๆบำนาญเยอะๆเพิ่มบำนาญสิเพิ่มบำนาญสิแต่อย่าเก็บเพิ่มนะ แบบนั้นเป็นไปได้ยากเลยแต่ถ้าเกิดมีการปรับฐานหรือเก็บเพิ่มมันก็มีโอกาสนะครับอย่างตัว สิทธิประโยชน์การปรับเพดานค่าจ้างนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับเริ่มวางแนวคิดนะอันนี้เป็นแนวคิดก่อนนะเป็นแนวคิดที่มีมาตั้งแต่ช่วงปี 66 67 แล้วล่ะ นะครับ66 แล้วล่ะนะแต่ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับคราวนี้เขาเอาแนวคิดนี้กลับมาใหม่นะครับแล้วก็จะทำให้มันเป็น ทำให้มันได้นะแต่ยังคงไม่ สำเร็จในปี 68 หรอกแต่ลองดูว่าถ้าเป็นร่างปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ในปี เขาจะใช้ในปี 69 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการปรับบำนาญนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับปรับบำนาญที่เพิ่มขึ้นนะครับเก็บเพิ่มขึ้นด้วยนะฐาน เงินสมทบเพิ่มขึ้นเก็บเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ได้บำนาญเพิ่มขึ้น อย่างค่าจ้าง 17,500 บาทนะครับปรับฐาน 17,500 บาทเก็บสูงสุด 875 บาทนะครับแน่นอนว่าบำนาญนะครับมันก็ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ฐานสูงสุดเลย 23,000 บาทนะครับบำนาญก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ย ซอแววว่าจะนำไปใช้จริงนะอันนี้ใช้คำว่าซอแววว่าจะมีการปรับจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวผลให้ อย่างน้อยๆบำนาญมันเพิ่มขึ้นแต่ก็เก็บมากขึ้นด้วยนะสะสมมากขึ้นแล้วก็บำนาญเพิ่มขึ้น นะครับส่วนอนาคตก็คงจะมีการปรับอีกหลายรอบแหละ นะครับ เพราะนั้นลองดูลองติดตามนะต้องค่อยๆนะเพราะว่าการปรับอะไรที่มันเป็นภาระที่เราต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะถ้ามันเป็นการปรับที่เราไม่จ่ายเพิ่มแต่เราได้ผลประโยชน์เพิ่มอะไรแบบนี้เขาปรับได้เลยอะนะอย่างเช่นถ้าเกิดมาออกมาตรการเดี๋ยวให้บำนาญเพิ่มเลยไม่ต้องเก็บ ให้บำนาญเพิ่ม 25% จากเดิม 20% ใช่ไหมเพิ่ม 25% ทันทีอะไรแบบนี้เขาก็อนุมัติได้ทันที นะเพราะมันเป็นผลประโยชน์กับเราล้วนๆนะครับนะแต่เนี้ยมันต้องปรับมันต้องค่อยๆทีละสเต็ปก็ลองดูนะเพราะนั้นหลักๆเนี่ยผมไม่อยากให้พึ่งประกันสังคมเป็นหลัก ตายตัวนะอาจเอาประกันสังคมเนี่ยแหละเป็นส่วนเสริมนะครับบำนาญนะแต่เราก็ บางคนนะมันไม่มีจริงก็ประกันสังคมมันกลายเป็นหลักอ่ะ อันนี้ก็พูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่าบางคนเนี่ยเขาไม่มีเงินเก็บมาจริงๆเลยพอแก่ชราปุ๊บเขาก็ได้ประกันสังคมมา ดูแลแต่แน่นอนล่ะได้เท่าไหร่เราก็ต้องกระเบิดเกษียณนะครับใช้จ่ายนะครับไม่เกินกับสิ่งที่เราได้รับบำนาญที่ได้รับ เพราะนั้นภาพรวมก็ขอขอบคุณนะที่แชร์ความคิดความเห็นกันมาซึ่งเป็นประโยชน์นะครับอย่างยิ่ง